สวัสดีค่ะ วันนี้สตางค์ก็จะพามารับชมคุณแม่ทำผัดฉ่าปลาบึกค่ะ อันนี้คุณแม่ก็ใส่น้ำมันลงไปก่อนเลยนะคะ อันนี้น้ำมันก็ร้อนเร็วมากๆเลยค่ะ รอให้น้ำมันร้อนนะคะ และจากนั้นก็ใส่พริกกับกระเทียมที่ตำไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะโอ้อันนี้น้ำมันกำลังกระเด้งเลยค่ะ สงสัยร้อนเร็ว นี่อันนี้คุณแม่ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ กลิ่นฉุนๆนิดหน่อยนะคะ เนี่ยอาจจะแสบตาได้นะคะ น้องสตางค์บอกว่าคุณแม่ระวังด้วยค่ะ คุณแม่บอกว่าไม่เป็นไรจ้ะ คุณแม่ชำนาญอยู่แล้ว อันนี้คุณแม่ก็ผัดๆไปเลยค่ะ ให้หอมเลยนะคะ นี่อันนี้คุณแม่ก็ผัดๆไปเรื่อยๆเลยค่ะ หลังจากที่เราผัดพริกกับกระเทียมหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาใส่เนื้อปลาบึกกันค่ะ แล้วจากนั้นคุณแม่ก็มาผัดพริกนะคะ ให้หอมเลยค่ะ นี่อันนี้ก็ได้เริ่มได้กลิ่นหอมแล้วค่ะ แล้วแถมสีพริกก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว และจากนั้นคุณแม่ก็มาใส่เนื้อปลาบึกกันนะคะ นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ คุณแม่เอาก้างเอาอะไรออกหมดแล้วนะคะ นี่อันนี้คุณแม่ก็ทำการผัดโคเลโคเลให้เข้ากันนะคะ เพื่อจะได้สุกๆค่ะ แล้วก็ให้เนื้อปลาบึกเข้ากับพริกด้วยนะคะ อันนี้คุณแม่ก็มาใส่ กระชายค่ะ และจากนั้นก็ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ อันนี้คุณแม่ก็ใส่ใบกระชายไปก่อนเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ และจากนั้นก็ พริกไทยอ่อนค่ะ แล้วก็พริกหั่นนะคะ ใส่ลงไปเลย อันนี้ก็จะเริ่มได้กลิ่นหอมแล้วนะคะโอ้ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยก็เริ่มได้กลิ่นแล้ว อันนี้คุณแม่ก็มาล้างครกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพราะคุณแม่เห็นว่าน้ำมันแห้งนะคะ นี่แล้วคุณแม่ก็เติมน้ำปลาลงไปค่ะ จะได้นัวๆนะคะ นี่อันนี้ก็เริ่มน่ากินแล้วค่ะ สีจัดจ้านมากๆเลยนะคะ นี่และจากนั้นคุณแม่ก็มาใส่รสดีค่ะ จะได้นัวๆนะคะ และก็จะได้อร่อยด้วยค่ะ และจากนั้นคุณแม่ก็มาใส่ น้ำตาลค่ะ อันนี้คุณแม่ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่อันนี้สีก็เริ่มน่ากินแล้วค่ะ แล้วคุณแม่ก็มาใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ นี่อันนี้ก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ แล้วคุณแม่ก็มาโคเลโคเลให้เข้ากันเลยนะคะ นี่อันนี้คุณแม่ต้องกดก่อน นี่หน้าตาก็จะน่ากินแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครอยากจะทำตามนะคะ ก็ทำได้เลยค่ะ อันนี้คุณแม่ก็รอให้สุกนะคะ นี่หน้าตาน่ากินมากๆเลยค่ะ สงสัยคงจะแซ่บนะเนี่ยสำหรับใครอยากจะทำตามนะคะ ก็ทำได้เลยค่ะ อันนี้คุณแม่ก็รอให้สุกนะคะ นี่ควันขโมงโฉงเฉงเลยค่ะ โหสงสัยน่าจะสุกนะเนี่ย นี่หน้าตาก็น่ากินมากๆเลยนะคะ หลังจากที่สุกแล้วนะคะ คุณแม่ก็มาใส่ใบโหระพาค่ะ อันนี้น้องสตางค์ก็ขอฝากกดติดตาม กดใจแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามให้น้องสตางค์ด้วยค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องสตางค์ทำคลิปใหม่ ๆ ด้วยนะคะ ผัดฉ่าปลาบึกของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ใบโหระพากันค่ะ อย่างแรกคุณแม่ก็มาคนๆก่อนเลยนะคะ นี่ทุกคนดูสิสุกทุกด้านแล้วโหน่ากินมากๆเลยนะคะ เนี่ยสำหรับใครอยากจะทำตามนะคะ ก็ทำได้เลยค่ะ นี่ควันขโมงแล้วสงสัยจะน่ากินมากๆเลยนะคะ เนี่ย อันนี้น้องสตางค์ก็ชอบกินเหมือนกันนะคะ แล้วจากนั้นนะคะ คุณแม่ก็จะมาใส่ใบโหระพากันค่ะ อันนี้คุณแม่ก็โรยใบโหระพาไปก่อนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องสตางค์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้น้องสตางค์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสตางค์ทำคลิปใหม่ ๆ ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปกินผัดฉ่าปลาบึกอร่อยๆกันก่อนค่ะ บ๊ายบาย